สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใหญ่ต่อคือเก่าครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้ปีนต้นไม้ครับพี่น้อง แล้วก็เป็นรังที่บ่ทันละใหญ่ครับพี่น้องครับ อย่างใดกับไปลุ้นไปชมด้วยกันครับพี่น้อง ว่าสิใหญ่สำเร็จอีกอยู่บ่ครับพี่น้อง กดไหมมาถึงรถ
ใช้บ้างต่อ
มือน้อยๆ
โอ้ยมือคู่สั่น
นี่โทรศัพท์มันคือเครื่องบ่ นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นรังที่ยังน้อยอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ต้องย้ายไปครับพี่น้องครับ เพราะว่า คนอาจสิเห็นง่ายครับพี่น้อง อยู่ข้างทางเลยครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อต้นขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ฟังเสียงครับพี่น้อง ก็ถือว่ายังเป็นรังน้อยอยู่ครับพี่น้องครับ แม่ก็อาจสิบ่หลายครับพี่น้อง ใส่มือเดียวครับพี่น้องครับ ก็อาจสิ ลำบากน้อยนึงครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวต้นก็ได้เอาลงมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง เอาไว้ไว้
อุดไว้
ก็เป็นรังบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง
มา มึง
ออกแล้ว แม่เขาออกแล้ว ออกแล้ว บินแล้ว
ปิดที่นี่
เสียวๆ ครับพี่น้อง ไว้รีบมัด รีบมัด เฝ้ามัด
ปิดที่นี่
เฝ้ามัด โอเค โอเค มัดเกาะไว้
ก็บ่ ไม่ใช่อะไรแม่ไหม
แม่ขึ้นเกาะ ฮะ ขึ้นเกาะนี่แหละนี่ เกาะต้นนี้
ก็บ่
พอ พอ
ดี
เบิ่งครับพี่น้อง
มาแล้ว
แม่เขาฟื้นครับพี่น้องครับ เกือบมัดบ่ทันครับพี่น้อง
พอบ่
โอเคครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ